ใส่หน้ากากนี้พูดถนัดไหมฮะ ไม่เลี้ยงเต็กพูดถนัดไหม
ไม่ ไม่ถนัดค่ะ
ไม่ถนัดครับ
ไม่ถนัด ไม่ถนัดเลย
ไม่มีใครถนัดเลย
โอ้ย
คุณสามารถถนัดไหม
ร้อนครับร้อน
ร้อนใช่ไหม อาจารย์ปิยบุตรล่ะครับ
ถ้าถอดออกจะพูดได้มันกว่านี้ครับ
ถอดออกพูดได้มากกว่าเอาเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้ถอดหน้ากากออกถอดหน้ากากครับเชิญเลยครับ วันนี้ยอมนะยอมสูดฝุ่น PM สองจุดห้า นะครับ ผมขอถอดด้วยนะ
ยอมเสี่ยงภัยดีกว่า เราตกลงว่ายอมเสี่ยงภัยดีกว่านะฮะ
ก็วันนี้ยอมเพื่อชาวเชียงใหม่นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาขอขออภัยปัญหาวิกฤตฝุ่นละอองที่ที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยคือถ้าดูตัวเลขของสื่อต่างประเทศที่รายงานเมื่อวานนี้ สิบสอง มีนาคมเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยวิกฤตฝุ่นละอองเชียงใหม่เนี่ยสูงเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะซึ่งฟังแล้วดูโอ้โหน่าตกใจมากนะครับคือค่า PM สองจุดห้า เอ คิว ไอ เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ปริมาณฝุ่นละออง PM สองจุดห้า อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนี่นะครับแน่นอนนะวันนี้พี่น้องที่มาฟังอยู่หลายท่านใส่หน้ากากได้เพราะไม่ได้พูดแต่ของของเราข้างบนเนี่ยขอถอดหน้ากากออกก่อนแล้วกันเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะถามเรื่องแรกเลยเอาเรื่องนี้เลยเรื่องฝุ่นละอองที่ภาคเหนือเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเชียงใหม่หลายหลายพื้นที่หลายจังหวัดนะที่เจอกับปัญหานี้เนี่ยนะครับปัญหาหลักมาจากเรื่องการเผาและคงจะไม่ใช่ปีแรกอ่ะเป็นปัญหาแบบนี้ต่อเนื่องยาวนานทุกปีแต่ปีนี้ก็ตื่นตัวกันมากเป็นพิเศษนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากถามแต่ละพรรคหน่อยในฐานะที่เป็นตัวแทนพรรคการเมืองถ้าเกิดว่ามีโอกาสเป็นรัฐบาลเนี่ยจะแก้ปัญหานี้ได้ไหมจะแก้ยังไงผมเริ่มที่ประชาธิปัตย์ก่อนไม่เลี้ยงติ๊กแก้ยังไงดี
ค่ะ คงต้องใช้ระบบบูรณาการนะคะการเผาการเผาบางครั้งเนี่ยในส่วนของที่มีมลภาวะที่มีหมอกควันมันเกิดจากหลายปัจจัยนะคะเกษตรกรมั่งมีควันพิษมั่งมีอุตสาหกรรมมั่งเพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าถ้าประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลมีน้อยกว่านี้แน่ค่ะแล้วเราก็หวังว่าระบบราชการที่จะต้องรับผิดชอบในแต่ละส่วนไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเกษตรกระทรวงอุตสาหกรรมขนส่งนะคะต้องมาบูรณาการกันว่าท่านรับผิดชอบควันพิษแบบไหนบ้างท่านต้องมาตกลงปรึกษากันถ้าเราเป็นรัฐบาลเราจะประชุมแก้ปัญหาให้ได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ครับ ห้ามคนเผานี่ห้ามยากนะแม่เลี้ยงติ๊กจะห้ามได้เหรอ
ก็เกษตรกรเนี่ยในแต่ละพื้นที่เนี่ยค่ะเขาก็ต้องรู้ว่าในพื้นที่เขาจะปลูกข้าวโพดหรือจะปลูกอะไรเนี่ย เกษตรนะคะก็ต้องรู้ว่าพี่น้องประชาชนป่าไม้เนี่ยคนที่อยู่ในไฟป่าคนที่บุกรุกป่า
ครับ
ต้องรู้ว่าเกษตรกรจะไปทำอะไรในพื้นที่เขาอย่างน้อยที่สุดข้าราชการก็ต้องเตือนเขาก็ต้องบอกเขาแล้วก็แก้ปัญหาให้เขาโดยจะต้องจัดทำอะไรให้เขาบ้าง
ครับ ครับ
ค่ะ
คุณไพบูลย์ครับ จะน้อมนำคำสอนพระพุทธเจ้ามาแก้ปัญหาฝุ่นละอองได้ไหมครับ
โอ้ได้โดยตรงเลยครับ เพราะว่าเรื่องความทุกข์ร้อน
ได้เหรอฮะ
เรื่องฝุ่นละอองเนี่ย
ครับ
ก็เป็นปัญหา เป็นความทุกข์ร้อนของประชาชน
ครับ
ทุก อาชีพทุกคนนะฮะ ที่อยู่ทั้งใน เชียงใหม่ในเชียงรายในทุกๆที่นะฮะงั้นสิ่งที่สำคัญเนี่ยมันต้องดูที่เหตุปัจจัยเหตุที่เกิดขึ้นทำไมถึงค่อยเกิดควันพิษขึ้นมาเกิดฝุ่นฝุ่น PM สองจุดห้า สำหรับเชียงใหม่เนี่ย หลักใหญ่ๆแล้วผมว่าต่างจากกรุงเทพเชียงใหม่ก็เกิดจากการไปเผาพืชเผาแล้วก็มันไหม้ไปโดนป่าโดนอะไรต่างๆก็ไหม้กันจนเป็นควันขึ้นมามากมายนี่เป็นสาเหตุหลักนะสาเหตุอื่นมีมั่ง สิ่งที่สำคัญที่พรรคประชาชนปฏิรูปจะดำเนินการนั้นก็ไปสอดรับกับโครงการที่พรรคเสนอให้ปลูกต้นไม้โตเร็วนะฮะเพื่อเกษตรกรรายย่อย
ครับ
ซึ่งการปลูกต้นไม้โตเร็วนั้นก็คือไปเปลี่ยนพืชนะฮะเพราะว่าท่านที่ปลูกข้าวโพดปลูกพืชล้มลุกนั้นจะไม่ให้ท่านเกษตรกรนั้นไปเผามันก็ทำไม่ได้นะพอเผามันก็สร้างมลภาวะขึ้นแต่ไม่ให้ปลูกก็ไม่มีอาชีพมีหนี้มีสินซึ่งเป็นความทุกข์ร้อนดังนั้นเราจะเปลี่ยนให้มาปลูกต้นไม้โตเร็วนะฮะแล้วก็ให้มีรายได้เป็นเดือน
อ่า คือ
เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่าเดือนหนึ่ง หกพัน บาท
อะไรต้นอะไรต้นไม้โตเร็วยกตัวอย่างหน่อย
เป็นปลูกต้นไม้โตเร็วไม่ว่าจะเป็นกระถินหรือจะเป็นต้นยูคาลิปตัสหรือต้นพืชที่โตเร็วทั้งหลายก็ไปปลูกแต่ว่า
ครับ เออ
สิ่งที่สำคัญก็คือรัฐจะต้องตั้ง
ครับ
ออกกฎหมายตั้งเป็นกองทุนปลูกไม้โตเร็วเพื่อเกษตรกรรายย่อยซึ่งเราตั้งเป้าไว้ว่าหนึ่งล้านครอบครัว
เออ
หนึ่ง ยี่สิบล้านไร่
ครับ
นะเปลี่ยนมาปลูกต้นไม้โตเร็วแต่ว่าให้รัฐสนับสนุนงบประมาณในการไปลงทุนเพื่อประชาชนจะได้ไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินแต่ที่สำคัญจะต้องมีรายได้เป็นเดือนด้วยเพราะว่าเกษตรกรที่ไปปลูกไม้ล้มลุกแล้วที่จะต้องไปเผาอะไรทั้งหลายนั้นเช่นข้าวโพดนั้นเพราะว่าไม่มีรายได้แล้วก็มีหนี้สินด้วย
เชื่อว่า ครับ อ๋อ เอาละ
ดังนั้นเราจะต้องแก้ไขตรงจุดนี้ด้วยเป็นความทุกข์ร้อนของเกษตรกรด้วย
อ่ะพอเห็นภาพสั้นๆนะครับสนับสนุนให้ปลูกต้นไม้โตเร็วอาจารย์ปิยบุตรครับแนวทางพรรคอนาคตใหม่จะแก้ปัญหาฝุ่นควันในพื้นที่ภาคเหนือไง
ครับก็กรณีของปัญหาของเชียงใหม่เนี่ยอย่างน้อยก็ยัง ดีกว่ากรุงเทพนิดหน่อยตรงที่ว่ารู้ว่าต้นตอของปัญหามันคือการเผา
ครับ
นะครับอย่างกรุงเทพนี่มีหลากหลายสาเหตุมาก อย่างเชียงใหม่เนี่ยยังชัดเจนว่ามาจากเรื่องการเผานะครับทีนี้จะแก้ปัญหาอย่างไร ผมคิดว่าต้องแบ่งเป็นมาตรการระยะสั้นนะครับแล้วก็ระยะยาว ระยะสั้นระยะเฉพาะหน้าสุดเลยเนี่ยเวลามันมันมีระดับที่เกินมาตรฐานมาแล้วเนี่ยระดับที่เริ่มเสี่ยงอันตรายแล้วเนี่ยนะครับหลักในเรื่องของกฎหมายสิ่งแวดล้อมเขาเรียกว่าหลัก
ครับ
precautionary principle หลักป้องเขาเรียกว่าหลักการเตือนล่วงหน้า
ครับ
นะครับ ในทางสากลนี่เขาเป็นกฎบัตรของในทางสหประชาชาติในหลักของหลากหลายประเทศไปแล้วนะครับก็คือว่าถ้ามีอะไรก็ตามที่เป็นอันตรายต่อชีวิตของมนุษย์เรื่องสุขภาพเนี่ยมันจะต้องมีมาตรการเตือนล่วงหน้านะครับของเราทุกวันนี้ไม่มีเลยนะครับถ้าพรรคอนาคตใหม่ได้เข้าไปทำงานเรื่องนี้ก็จะสร้างมาตรการเตือนล่วงหน้าถ้าเกินระดับขึ้นมาปุ๊บอย่างน้อยต้องส่ง เอส เอ็ม เอส ให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนรู้นะครับหรือว่าใช้แอปพลิเคชันแจ้งเตือนให้รู้พอรู้เสร็จแล้วก็ต้องบอกว่า
ครับ อ่า ครับ
วิธีการป้องกันนั้นทำอย่างไรนะครับในกรณีที่ระดับนั้นเกินค่ามาตรฐานไปจุดถึงเสี่ยงอันตรายมากที่สุดแล้วเนี่ยจะต้องปิดโรงเรียนนะครับหยุดราชการนะครับแล้วก็ลดนะครับค่าโดยสารนะครับคือจริงๆจะบอกว่าให้นั่งโดยสารฟรีนี่ก็ไม่ทราบว่าจะไปได้ถึงตอนนั้นหรือเปล่านะครับแต่ลดค่าโดยสารสาธารณะก่อนแล้วจำกัดการใช้รถยนต์ห้ามเอารถใหญ่นะครับเข้าในพื้นที่ใกล้เคียงนี่คือมาตรการระยะสั้นส่วนมาตรการระยะต่อไปเนี่ยนะครับผมคิดว่าตัวอย่างหนึ่งที่พบเห็นและน่าสนใจมากคือกรณีของเชียงรายโมเดลเชียงรายโมเดลนี่คือการประสานงานร่วมกันนะครับระหว่างพี่น้องประชาชนนะครับอาสาสมัครนะครับแล้วก็ภาครัฐนะครับเขาจะมีจุด
ครับ อ่า ครับ ครับ อ่า ครับ
hotspot ตั้งทิ้งไว้ทั้งหมดถ้าจุดไหนถึงระดับปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะเกิดการบูรณาการร่วมกันระหว่างอาสาสมัครกับหน่วยงานราชการเข้าไปจัดการดับไฟป่าแล้วต้องมีงบประมาณสนับสนุนนะครับในเรื่องของอุปกรณ์นะครับในการดับต่างๆ
ครับ อ่า อาจารย์มองว่าตอนนี้ที่รัฐบาลทำอยู่เนี่ยมาถูกทางไหมหรือว่ามีปัญหาตรงไหน
คือปัญหาปัญหาตอนนี้ผมคิดว่าเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นสิ่งที่ทางเราเคยเรียกร้องมาโดยตลอดว่า
ครับ
ถ้าคุณต้องการเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับก็ต้องบริหารประเทศแต่คุณถ้าคุณต้องการเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคการเมืองพรรคหนึ่งเนี่ยมันจะไม่มีสมาธิบริหารประเทศ
ครับ
นี่ผมว่าว่ากันให้ชัดที่สุดเนี่ยมันเกิดเหตุเมื่อวานนี้ที่เชียงใหม่ที่รุนแรงถึงระดับติดอันดับหนึ่งของโลกแล้วแต่ว่าแนวทางการแก้ไขของรัฐบาลเนี่ยล่าช้ามากนะครับผมก็เข้าใจว่าท่านคงเสียสมาธินะครับเพราะว่าตอนนี้มันใกล้หาเสียงจริงๆโค้งสุดท้ายจริงๆนะมันทำให้ปัญหานี้ถูกละเลยไปทีนี้เมื่อกี้นิดเดียวนะคุณบรรจงผมขออีกนิดเดียวเท่านั้นเรื่องระยะยาวนะครับเรื่องมาตรการระยะยาวผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญ
ครับ ครับ
การเผาเนี่ยนะครับมันเกิดจากหลากหลายพื้นที่นะครับมันมีทั้งกรณีที่อุบัติเหตุกันด้วยนะครับกลั่นแกล้งกันด้วยและอีกจุดหนึ่งคือเรื่องของการเผาเรื่องข้าวโพดนะครับผมคิดว่าต้องแก้ทั้งหมดนะฮะเรื่องแรกคือระบบการกระจายอำนาจต้องเอามาไว้ที่ท้องถิ่นนะครับการบริหารจัดการเรื่องไฟเรื่องสิ่งแวดล้อมต้องมาจัดการกันที่ท้องถิ่นในกรณีของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์นะครับซึ่ง
ครับ
โดยส่วนใหญ่แล้วทุกวันนี้นะครับที่ดินทำกินของเขาเนี่ยเป็นที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์พอที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์เนี่ยปัญหาที่ตามมา
อ่า อาจารย์ขออนุญาตนิดนึงเรื่องที่ดินทำกินเดี๋ยวเราจะคุยในรอบต่อไปเพราะว่ามันเกี่ยวพันกับปัญหาเรื่องนี้อยู่นะครับในพื้นที่ภาคเหนือเดี๋ยวที่ดินทำกินเดี๋ยวขอยกในรอบต่อไปแล้วกัน
ครับ ครับ คือมันมันมันจะโยงกับเรื่องไฟป่าอยู่นิดหนึ่งด้วยนะครับว่าจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรไม่ให้
ครับครับ อ่า
คือทำให้เขาไม่จำเป็นต้องมาปลูกข้าวโพดและต้องมาเผาข้าวโพดจนเกิดเกิดไฟป่ามานะครับ
ครับ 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 ครับทางดรแป้งครับพลังประชารัฐ จริงหรือเปล่าอย่างที่อาจารย์ปิยบุตรบอกว่ารัฐบาลชุดนี้เสียสมาธิจนกระทั่งทำให้การแก้ปัญหาล่าช้า
ค่ะอันนี้ก็บอกว่ามันคงไม่จริงอะนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วปัญหาหมอกควันเนี่ยมีมาทุกยุคทุกยุคทุกสมัยแล้วโดยเฉพาะคนเชียงใหม่เนี่ยได้รับผลกระทบเรื่องนี้มาเป็นสิบปีนะคะนานมากแล้วก็วิธีการแก้ไขอย่างที่ทางอนาคตใหม่ได้แนะนำเนี่ยเป็นวิธีระยะสั้นจริงๆอย่างที่บอกก็คือว่าเอาล่ะพอถึงเวลาปุ๊บแจ้งเตือนปุ๊บเอาเลยปิดโรงเรียนใช่ไหมคะปิดโรงเรียนฉีดน้ำฉีดน้ำเอาจะทำอะไรทำใส่หน้ากาก แต่มันครั้งมันหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างเราอยู่บนเวทีอะค่ะจะมาแก้ระยะสั้นใส่หน้ากากแล้วจะพูดกันยังไงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมาตรการเหล่านี้เป็นการแก้ไขมาตรการที่ปลายเหตุนะคะการจะแก้ไขปัญหาหมอกควันเนี่ยต้องบอกก่อนว่าบริบทของการแก้ปัญหาปัญหาหมอกควันเนี่ยมันไม่เหมือนกันในแต่ละพื้นที่อย่างที่บอกนะคะว่า
ครับ อ่า ครับ
ทางอาจารย์ก็ได้บอกแล้วว่าในกรุงเทพกับในเชียงใหม่ก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
ในกรุงเทพอาจจะเกิดจากการที่การจราจรคับคั่งโรงงานอุตสาหกรรมหรือในเชียงใหม่เนี่ยอาจจะเกิดจากการเผาซึ่งการเผาก็อาจจะจะแบ่งแยกออกไปได้เป็นสองทางเลยคือหนึ่งเผาตามวิถีชาวบ้านอาจจะเผาอยู่ในบ้านหรือว่าเผาหาของป่าเล็กๆน้อยๆซึ่งไม่ใช่ประเด็นหลัก
ครับ
แต่ประเด็นหลักนี่คือการเผาเพื่ออุตสาหกรรม
ครับ
ที่เราทราบว่าข้าวโพดเนี่ยอย่างยกตัวอย่างรณรงค์ให้ปลูกกันเพื่อทำเป็นอาหารสัตว์ใช่ไหมคะ
อ่า
เฉพาะพื้นที่ภาคเหนือเนี่ย มีสี่ล้านไร่
ครับ
นะคะเป็นแบบไม่ถูกต้องแบบคือไม่ถูกสุขาลักษณะแบบถึงเวลามาเผาปลูกบนพื้นที่ที่มีความลาดเอียงเสร็จแล้วเผาเลยอย่างเงี้ยนะคะ สามแสนกว่าไร่แล้ว
ครับ
นะคะตรงนี้ค่ะต้องแยกให้ชัดเจนว่าการแก้ไขปัญหาควรจะทำอย่างไรอยากจะใช้เวลาไม่อยากจะใช้เวลานานแต่มันนานมันสั้นไม่ได้ก็ขออีกนิดนึงว่าในส่วนของการแก้ปัญหาปัญหาหมอกควันเนี่ยซึ่งมันอยู่ในใจพี่น้องภาคเหนือโดยเฉพาะเชียงใหม่มานานเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาที่แก้วันนี้แล้วได้วันพรุ่งนี้
ครับ
มันเป็นปัญหาที่ต้องทำเป็นระบบภาพรวมแก้ปีนี้เพื่อไปดีปีหน้า
ครับ
เพราะมันมาทุกปีมาตามนัดทุกปีใช่ไหมคะปีใหม่มาทุกปีดังนั้นในส่วนของการแก้ไขปัญหาต้องแบ่งเป็นสองระดับระดับที่จะต้องเป็นระดับในพื้นที่จริงๆเพราะอย่างที่บอกว่าบริบทไม่เหมือนกันสาเหตุปัญหาไม่เหมือนกัน
ครับครับ ครับ
ต้องให้ให้คนในพื้นที่เนี่ยไปเลยเช่น ผู้ใหญ่บ้านหรือคนในพื้นที่ไปสำรวจมาสิว่าเผาสาเหตุมาจากอะไรบ้างใครทำอะไรมีการเผาเท่าไหร่การแก้ไขปัญหาการดับไฟป่า สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องเอางบประมาณลงมาที่พื้นที่โดยตรงแต่มันมีปัญหาอีกระดับหนึ่งที่ต้องแก้ไขปัญหาแบบภาพรวมคือโดยรัฐบาลโดยตรงนะคะซึ่งอันเนี้ย
ครับ เออ
จะต้องพูดถึงภาพรวมที่ว่า มันอาจจะมาจากการเผาเพื่ออุตสาหกรรมนะคะ
ครับ ครับ
แป๊บหนึ่งนะคะเผาเพื่ออุตสาหกรรมซึ่งตรงเนี้ย จะต้องมีการดูชัดเจนคนปลูกข้าวโพดเนี่ยจริงๆคนปลูกเนี่ยเขาเป็นชาวบ้าน
ครับ
รายได้เขาไม่เยอะนะคะแล้วก็เป็นแค่เหยื่อส่วนหนึ่ง
อ่า
แต่ข้าวโพดเนี่ยทุกวันนี้ความต้องการอาหารสัตว์ใช่ไหมคะข้าวโพดมาทำอาหารสัตว์แปดล้านตันข้าวโพดปลูกทั้งประเทศเนี่ยมีห้าล้านตัน
อ่าอ่า
ราคายังห้าบาทแปดบาท
อ่า
แสดงว่ามันต้องมีอะไรผิดตรงนั้นแล้วล่ะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยระบบต่างๆที่มีการเริ่มมาในหลายบริษัทแล้วเนี่ยต้องมาใช้ให้เกิดประโยชน์เช่นการตรวจสอบย้อนกลับว่าอาหารสัตว์เนี่ยที่เอาข้าวโพดมาทำเนี่ย
เอาละฮะ
ซื้อข้าวโพดมาจากแหล่งที่เป็นการเผา
ครับ
ปลูกข้าวโพดแล้วมีการเผาผิดกฎหมายไหม
อ่า
ก่อให้เกิดหมอกควันฝุ่นควันไหม
เอาละฮะ
สิ่งเหล่านี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำค่ะ
ครับ ครับครับรอบแรกขอสั้นๆก่อนนะครับมาที่ทางคุณสามารถเพื่อไทยคือเพื่อไทยเองก็เป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ยในหลายพื้นที่ทางภาคเหนือนะเรียกว่าเป็นเชียงใหม่นี่ก็เป็นเมืองหลวงของเพื่อไทยเลยนะจะว่าอย่างนั้นเนี่ยนะ คุณสามารถมองยังไงปัญหาเนี่ยที่ผ่านมาแก้ไม่ตกหรือว่ามันควรจะแก้ยังไง
ที่จริงไม่ใช่แก้ไม่ตกนะครับ คือเชียงรายผมเนี่ยเป็นต้นแบบในการแก้และประสบผลสำเร็จ
ครับ
แต่เดี๋ยวก่อนที่จะพูดว่าวิธีเป็นยังไงเนี่ยอยากเล่านิดหนึ่ง เป็นข้อเท็จจริง ซึ่งหลายท่านที่ไม่ได้อยู่ในชนบทไม่ได้อยู่ในบ้านนอกอย่างผมเนี่ยอาจจะไม่ทราบ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับไอ้หมอกควันก่อนปีใหม่เมืองอ่ะ ก่อนสงกรานต์เนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยไหนละเพราะวิถีชีวิตชาวบ้านเนี่ยนะครับถึงเวลาเขาก็เตรียมดินเพื่อเข้าสู่ฤดูการเพาะปลูก
ครับ ครับ
วิธีการของเขาเนี่ยนะครับก็ง่ายๆเมื่อก่อนนี้ก็จุดไฟเผา นะครับ ควันก็เต็มบ้านเต็มเมืองสมัยเด็กๆนี่เอาควายไปเลี้ยงเนี่ยแค่ร้อยเมตรนี่ก็ไม่เห็นตัวควายแล้วครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งแสบหูแสบตาสักพักหนึ่งก่อนสงกรานต์จะมีฝนใหญ่มาเขาเรียกว่าทางเหนือเขาเรียกว่าฝนปีใหม่ มันก็จะมาชะล้าง ไอ้ฝุ่นละอองทั้งหลาย อากาศก็จะโล่ง ไอ้นั่นคืออดีตทีนี้วันนี้เนี่ย ที่มันเป็นเรื่องราวใหญ่โตเพราะว่าสื่อเราเนี่ยนะครับก็ไปตีข่าวซะจนโอ้โหตื่นเต้นกันทั้งประเทศ อันนี้ผมถามหน่อยว่าไอ้อย่างเงี้ย ถ้าฝนไม่ตกเนี่ยมันแก้ยากจะเอาอะไรจะเอาน้ำไปฉีดมันก็มันก็คงไม่หมดนะครับแต่ที่เชียงรายผมทำสำเร็จเนี่ยก็คือบรรเทาปัญหา
ครับ ครับ
เราจะให้ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านประกาศ สิบห้า กุมภาถึง สิบห้า เมษาห้ามเผาเด็ดขาด
เออ
ขณะเดียวกันก็มีแอปพลิเคชัน Hotspot คอยตรวจตรงไหนเกิดไฟปั๊บรายงานเจ้าหน้าที่พื้นที่เข้าไปตรวจ
ครับ
จับได้คนเผาก็ไม่ได้ลงโทษนะครับเอามาพบผู้ว่าราชการจังหวัดเหมือนหนึ่งประจานแซงชั่นโดยสังคมและผู้ใหญ่บ้านก็จะบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้เสียหน้าพ่อหลวงหมดนะทีหลังอย่าทำ วันนี้เนี่ยปรากฏว่าเชียงรายประสบผลสำเร็จแทบจะไม่มีการเผาป่า
ครับ
และอยากเรียนว่าวิธีแก้ที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับ ต้องใส่ความคิดให้กับพี่น้องประชาชน
ครับ
เปลี่ยนความคิดให้ให้เขาเข้าใจว่าวันนี้แทนที่จะไปเผาซังข้าวโพดจะไปเผาไอ้ซังข้าวก็หมักให้มันเป็นปุ๋ยเป็นอะไรไปผมคิดว่าไอ้นั่นน่ะจะเป็นการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน
อ่า เพราะฉะนั้น คุณสามารถยืนยันว่าเคยทำสำเร็จมาแล้วที่เชียงราย และน่าจะใช้เชียงรายโมเดลไปทำในพื้นที่อื่นๆต่อไป
ถูกต้องครับ
ตามนี้นะฮะนี่นะครับ